หมูสามชั้นชิ้นใหญ่ๆตุ๋นกับหน่อไม้หน่อไม้บ้านเราที่เราเอามาฉีกฉีกฉีกแล้วตากแห้งนะคะ
ขอโทษนะคะขอถ่ายไปลงยูทูบหน่อยค่ะค่ะ
แล้วก็เอาไปตุ๋นให้มีความหวานทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือพริกเกลือ
นี่การทอผ้าพื้นบ้านนะคะ พื้น ของ ของบ้านม่วงใช่ไหมคะ
ที่มีพริกเขียวๆ
บ้านม่วงใช่ไหมคะ
นะคะกระเทียมขาวๆมีรสชาติ
อ๋อจ้ะ
หวานเค็ม หวานเค็มเปรี้ยวโอ้ตายแล้ว
นี่ค่ะ
ไม่หิวอีกรอบนึงนะคะ อันนี้ค่ะรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยหนูพาไปทำขนมไทยค่ะคุณพี่ขาขนมไทยของเราคือขนมเต่า
การทอผ้า อันนี้อยู่ฟินแลนด์ค่ะพอดีมาเที่ยวเมืองไทยก็เลยแบบว่าสกท่านเขามีมาชวนก็เลยมา
ใครเคยทานขนมเต่าบ้าง นะคล้ายๆไดฟูกุค่ะหลายๆท่านเนี่ยซื้อทริปเข้ามาเพื่อที่จะมาทำขนมเต่ากับหนูเลยนะคะขนมเต่าก็อยู่ด้านหลังนะคะวันนี้ฝนตกเลยดันขนมเต่าไปไว้ข้างหลังเลยนะคะ
อ่าแล้วทำ YouTube ลงต่างประเทศด้วย
จะเป็น
อ่า <laughs>
ถั่วดำกวนนะคะกับ
วิธีทำทอวิธีทอผ้านะคะอืม
น้ำตาลแล้วก็กะทิค่ะ จะนวลมากเราปั้นไส้เขาให้เป็นลักษณะกลมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำแป้ง เรามีทั้งหมดด้วยกันห้าสีค่ะ จะเป็นสีเขียวจากใบเตย ชมพูดอกเฟื่องฟ้านะคะ สีเหลืองนะคะ สีเหลืองจากฟักทอง โอ้โหไกด์ของเราน่ารักมาก สีเหลืองฟักทอง ส้มแครอทค่ะ และม่วงจากดอกอัญชันค่ะ เราเอามาเอาสีเหล่านี้นะคะ มาผสมแป้งแล้วก็มาหุ้มไส้หลังจากนั้นเราเอาไปนึ่ง
เดี๋ยวนะคะขอโทษนะคะ <laughs>
เอาไปวางบนใบตองแล้วก็เอาไปนึ่งนะคะ ก็จะออกมาเป็นลักษณะหลังนูนเหมือนเต่าค่ะ เวลาเคี้ยวเข้าไปเนี่ยจะมี texture ของความ
นี่ค่ะวิธีทำค่ะ วิธีใส่ด้ายใส่อะไรนะคะดูนะคะ
นวลของแป้งแล้วก็กลิ่นต่างๆของใบไม้ดอกไม้ต่างๆนะคะ
พื้นบ้าน
ก็จะออกมานะคะ ในส่วนนี้ก็เป็นขนมไทยของเราวันนี้ไม่ได้เอามาให้ทุกท่านได้รับประทานกัน เนื่องจากว่านะคะจะมีความเลอะมือเป็นพิเศษ เพราะว่าเขาจะมันนิดนึงนะคะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเรียนท่านสกเรียนเชิญมาทำขนมกับบ้านปึกได้นะคะค่ะ เดี๋ยวแล้วพอเสร็จเรียบร้อยจากทำขนมเนี่ยค่ะ เราก็ให้เอาขนมนะคะกลับบ้านได้เลย ตรงนี้เป็นทริปสั้นๆง่ายๆภายในหนึ่งวันท่านมาเก้าโมงเช้าท่านกลับอยู่ที่ประมาณบ่ายสองโมงค่ะ แล้วก็กลับบ้านได้เลยเนี่ยค่ะตำบลบ้านปึกของเรานะคะ เรียกได้ว่าไม่มีอะไรเลยทำจากไม่มีอะไรเลยจนตอนนี้สามารถมีรับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเดินทางในตำบลบ้านปึกได้แล้ว และหนูเชื่อว่าค่ะ ที่เขตปทุมวันของท่านน่าจะมีสิ่งที่หลากหลายมากกว่าตำบลบ้านปึก และเป็นที่สนใจของทั่วประเทศเลยก็เรียกว่าได้
คิดว่า สวยค่ะ
บางท่านบางที่บอกว่าบ้านปึกงงเลยบ้านปึกอยู่ที่ไหนไม่รู้จริงๆนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่วันนี้ท่านมาดูงานที่หนูแล้วนะคะ อาจจะได้กลับไปนะคะ ลองไปประยุกต์ใช้นะคะ ในพื้นที่ของท่าน ทุกที่มีวิกฤตหมดเลยค่ะ เพียงแต่ว่าเราจะนำวิกฤตตรงนั้นค่ะ ให้มาเป็นโอกาสได้อย่างไรนะคะ
ยายท่านนี้ทำนะคะ
ในส่วนนี้หนูต้องขอกราบขอบพระคุณวันนี้ท่านสกนะคะ รวมถึงท่านคณะผู้บริหารค่ะ รวมถึงพี่ๆด้วยนะคะ ที่ได้เดินทางมา ถึงแม้ว่าฝนจะตกอย่างไรนะคะ วันนี้หนูก็รู้สึกเลยว่ายังอบอุ่นอยู่นะคะ เดี๋ยวลำดับต่อไปเดี๋ยวเรียนเชิญพี่ไกด์คนสวยของเราขอเสียงปรบมือให้พี่ไกด์หน่อยนะคะ
ค่ะนะคะแล้วก็ในลำดับต่อไปขออนุญาตกราบเรียนเชิญเลยค่ะท่านดรเมธาวีธารดำรงค่ะสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตปทุมวันนะคะได้เป็นผู้แทนกล่าวขอบคุณวิทยากรและก็มอบของที่ระลึกค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
ก่อนอื่นนะคะต้องกราบขอบคุณท่านกำนันกำนันอะไรนะ ค่ะ กำนันเกษมนะคะ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แป้งนะคะและหญิง หญิงทุกทุกท่านเลยนะคะที่เอ่ยนามไม่ได้เอ่ยนามนะคะ ฟังจนเพลินเพลินเลยค่ะเกือบเกือบจะหลับรู้สึก รู้สึกดีค่ะดีค่ะดีค่ะ
วิถีชาวบ้านนะคะวิถีชาวบ้าน
จริงๆที่ท่านพูดค่ะ ว่า
นู่นตรงนู้นนะคะ มันจะมีแบบว่าตัดสำเร็จแล้ว
ช้างยาวอยู่ในไหม
ทอแบบนี้แล้วก็จะเอาไปตัดที่นู่นนะคะ
ไม่มีใครรู้วันนี้ถ้าไม่มาที่นี่ไม่รู้จริงๆนะ
เอาไปตัดแล้วก็จะเป็นชุดออกมาแบบนี้ค่ะอยู่ตรงนู้นนะคะ
ว่าที่นี่บ้านปึกชื่อบ้านปึกและแถมยังมีอะไรที่มันพิเศษขนาดนี้นะคะ
เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะคะ
เราจะรู้แต่ว่า ค่ายทอมือเนี่ยจะอยู่ที่อีสาน ไม่เคยคิดว่าจะอยู่ในภาคกลางของเราและอยู่ใกล้บ้านเราด้วยนะคะพี่ๆทุกคนเห็นด้วยไหมคะเห็นด้วยนะคะโอ้แล้วยังมียังมีขนม เราไม่เคยคิดว่าหลายๆอย่างนะคะที่แบบว่าปลูกแบบตำมีตำเกิดแต่ก็เป็นอาหารอย่างดีให้กับเราได้โดยที่เราเนี่ยมาทำมาพัฒนาต่อยอดให้มันให้มันเป็นขนมที่ ไป อยู่บนห้างนะคะแล้วก็ไปอยู่ต่างประเทศใช่ไหมคะค่ะและในขณะนี้เนี่ย
เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ
ยิ่งซอฟต์พาวเวอร์ด้วยนะคะอยากเป็นกำลังใจให้บ้านปึกเนี่ยได้พัฒนาไปถึงไปถึงระดับเอ่อนานาระดับประเทศด้วยนะคะ
เยอะเลย นี่ก่อน ก่อนจะเอามาทอแบบนี้ต้องไปย้อมสีก่อนนะคะต้องไปย้อมสี
ค่ะก็ต้องกราบขอบคุณนะคะ ก็ เออเชิญเชิญ
ไปย้อมสีแล้วเอามามัดเป็นลาย
เชิญ ค่ะค่ะค่ะ
ท่านสจมอบของที่ระลึกนะคะให้กับ
งั้นกำนันนะคะ
นะคะทางบ้านปึก